สวัสดีครับ ช่องอโหลก๊อกก๊อกครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้านิคมอมตะซิตี้ชลบุรีนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือ ทางเข้าด้านเดียวกับธนาคารกสิกรไทย วันนี้ผมมาถ่ายศูนย์ซับคอนแทคหน้านิคมอยู่ด้านตรงข้ามนะครับ เห็นไหมครับ หลังคาครึ่งวงกลมหลายหลังนั่น จะเป็นบริษัทซับคอนแทคต่างๆนะครับ มีหลายบริษัทรวมกันอยู่ที่นี่ ที่หน้านิคมแห่งนี้ สำหรับใครที่หางานยากยังไม่ได้งาน ถ้าไม่เลือกมากก็ถือเอกสารการสมัครงานมาที่นี่ได้เลย แต่ละบริษัทก็จะมีใบประกาศรับสมัครงานติดไว้ข้างหน้า หรือไม่ก็เข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่ข้างในเลยครับ เขาพร้อมให้บริการ ตอนนี้เกือบทุกบริษัทก็ใช้ระบบซับกันเกือบหมดแล้วนะครับ ก็ได้แต่หวังว่าสักวันระบบนี้จะหมดไปสักที จะรอวันนั้นครับ ขอบ่นแค่นี้แหละ สวัสดีครับ